พวกนี้มันสามารถแพร่พันธุ์ในธรรมชาติได้ไหมเนี่ยถ้าสมมติแบบว่าใครทำหลุด
เราไม่ได้มองแค่ว่าเฮ้ยแม่งตัวมันใหญ่ มันน่ากลัวว่ะมัน
ครับ อ่า
ดุร้ายอะไรอย่างงี้พี่อันนี้คือมอง ในมุมของคนที่คลุกคลีกับมันนะครับพี่นนท์อย่างที่เห็นว่าเนี่ยขนาดในฟาร์มเองอะครับที่เป็นระบบ ปิด
ครับ
ถ้าปล่อยไว้ไม่ช้อนนะพี่ เกลี้ยง
คือดำเนินชีวิตต่อไม่ได้
ไม่เหลือ คือผมว่าได้แต่โอกาสมันก็น้อยมากนี่ขนาดว่าอยู่ในฟาร์มเราเองที่ไม่มีศัตรู
ครับ
ตามธรรมชาติเลยอะไรเลยคือจริงๆแล้วผมมองว่า ความน่ากลัวของอะราไพม่าพี่กับระบบนิเวศในบ้านเราเนี่ยครับด้วยความที่ว่าเราไปโฟกัสว่าเฮ้ยแม่งมันตัวใหญ่พอไปเจอตรงไปโผล่ตรงนู้นที่อ้าวเดี๋ยวออกข่าวไปโผล่นี่ที่เดี๋ยวออกข่าวตามแม่น้ำบ้านเราอะ
ครับ ครับ
ทุกสะพานเลยคนยิงปลา
เรียบร้อย
เต็มสะพานเลยอะ
ไม่รอด
วันตะกี้พี่ก็เห็นว่าอะราไพม่ามันใช้ชีวิตอยู่ยังไงปกติในแหล่งน้ำธรรมชาติลอยผิวน้ำดองแดงดองแดงดองแดง
ใช่ครับ เชื่องมากถ้าปลาช่อนบ้านเราอ่ะจับยากกว่านี้อีกนะ
ใช่ถ้าหลุดไปในธรรมชาติผลเสียมันมีแหละพี่มันไม่ดีมันไม่ควรหลุดแล้วคนเลี้ยงก็ไม่ควรเอาไปปล่อยแต่ถ้าถามว่าหลุดไปแล้วอ่ะผมว่าปลาต่างถิ่นชนิดอื่นนะครับไอ้พวกตัวเล็กๆยังน่ากลัวสักกว่าพี่
ครับ
เพราะพวกนี้มันตัวใหญ่มันตัวใหญ่มันดูน่ากลัวจริงแต่ในความเป็นจริงแล้วอะครับ มันสังเกตง่ายพี่มันเห็นง่ายว่าเฮ้ยมันหลุดไปอยู่ตรงไหนอะไรตรงไหน
จับง่ายด้วย โดนจับง่ายด้วย
ใช่ส่วนเรื่องการขยายพันธุ์เนี่ยครับอย่างที่บอกว่าขนาดในฟาร์มเองอะยังยากเลย
ครับ ไม่ใช่ง่ายไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะมาเจอกันแบบโอ้ยสองตัวผู้เมียอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ว่าใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับในฟาร์มเองบางทีลูกทั้งคอกมีให้เห็นปุ๊บอยู่มาวันหนึ่งก็หายหมด
ครับ
ไม่รีบจับก็หายหมดแล้วก็ไม่ได้ว่าเจริญเติบโตเองอยู่ในฟาร์มอะครับนี่คือสาเหตุว่าทำไมเราต้องจับตั้งแต่ตัวเล็กไงพี่เพราะถ้ารอมันโตมันก็คือสุดท้ายแล้วมันไม่เหลือครับหรืออาจจะเหลือ1ตัว2ตัวอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเลย ครับ บางครั้งอ่ะอันนี้ก็เขาก็ไม่ผิดมุมมองของคนที่ไม่ได้คุกคีที่แบบอยู่ทางบ้านเขาอาจจะบอกหูปลาตัวใหญ่
ใช่ ปลาตัวใหญ่กินเนื้อกินเยอะดุ
กินเยอะ ดุ ให้อาหารเนี่ยบุบบับบุบบับถ้าหลุดไปเนี่ยกินปลาหมด
ใช่ ใช่ใช่
จริงมันไม่ได้ขนาดนั้นเนาะ
จริงๆใช่ผมว่าจริงๆมันไม่ขนาดนั้นแล้วผมมองว่าพวกตัวเล็กๆที่มันหลุดลงแหล่งน้ำไปเลยแล้วมันหายไปเลยอ่ะไอ้พวกนั้นอ่ะยังน่ากลัวกว่าพี่พวกนั้นน่าจะส่งผลกระทบมากกว่า
ครับ ไปเกิดอ่ะทำหลุดทำปล่อยตามแหล่งน้ำบ้านเราเลยโดนปลาเจ้าถิ่นอ่ะกินแน่นอน
เรียบร้อยอะครับพี่
เรียบร้อย
เอาไปปล่อยหน้าวัดวินาทีเดียวก็หมดแล้วครับเนี่ย 3-4 ร้อยสาย300-400ตัว
เจอเทโพนะ เจอเทโพเรียบร้อย
ใช่
ผมเคยไปปล่อยพวกปลาไหล
ครับ
แล้วก็ปลากายโอ้เขาจะมีปล่อยปลาโน้นปลานี้ให้คุณอย่างนู้นอย่างนี้
อือฮึ อือฮึ
ปล่อยเสร็จปั๊บเทโพขึ้นมาวับผมแบบ
รูป ใช่
งงเลยอันนี้จริงๆนะครับ
ใช่ก็ไม่ควรครับคนที่เลี้ยงแล้วเบื่อจริงๆไม่ควรเอาไปปล่อยอย่างยิ่งครับพี่ยังมี
ใช่
วิธีที่จะ
ส่งต่อได้เนาะ
ส่งต่อได้ง่ายๆครับเพราะว่ายังเป็นปลาที่มีราคาอยู่ใช่ครับ
ส่งต่อให้คนอยากเลี้ยง จะขายก็ขายได้อยู่
ใช่ อันนี้พูดแบบหยาบๆถ้าไม่คิดอะไรมากก็ให้ใครไปกินเลยก็ได้
มีคนทำกินอยู่นะ
มีครับมี